ทีนี้ในส่วนของวงกลมที่เราจะทำเป็นตัวฉาบ เป็นเหมือนกับเปลือกตานะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะมองดูนะครับ มันจะเป็น step ไล่ ไล่เข้าไปเป็นวงกลมนะครับ เราก็เริ่มจากตัว วงกลมก่อนครับ แล้วผมก็ทำการ ทำวงกลมเข้าเข้าในแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราเป็นเป็นสี เป็นสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วเราก็เบนเข้าหากัน มันก็จะเป็น step อย่างนี้นะครับ เราก็เอาลายออก พอได้ step แบบนี้เราเพิ่มเพิ่ม step ขึ้นไป ให้จางมัวนะครับ จากนั้นเราจับไว้นะครับ แล้วก็ เปิดคำสั่ง envelope ครับ ลบ node สอง node นี้ทิ้งไปนะครับ select แล้วก็ delete ไป จากนั้นผมก็เลื่อนเข้าขึ้นมา แค่นี้เราก็ได้ step นะครับ ตาบน แล้วก็ กลับกระจกลงมาเป็นตาล่าง แล้วก็ปรับอีกนิดนึงให้เขากลม นะครับ แล้วก็ วางเข้าไปที่ตำแหน่งของ วงกลม แล้วก็อาจจะปรับแต่งนิดนึงนะครับ ให้มันให้มันดูสวย ดูตามเส้นโค้ง แล้วก็เปลี่ยนสีในให้ขึ้นแบบว่า อ่อนลงนิดนึงก็ได้ แค่นี้เราก็ได้ในส่วนของตรงนี้นะครับทีนี้เราชั้น step เราก็ ผม ลงสีลงลายให้มันใหญ่หน่อย พอเราเห็นเห็นลายมันขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้เราก็ ลงในส่วนในส่วน ตรงขอบนี่อาจจะลงเป็นสีเทาเข้มขึ้นมาจากสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น มันจะมี ตัวขึ้นมาอีก ทีนี้การแตะเนี่ยถ้าเราแตะไม่ไม่ถูกนะครับ คือแตะชิ้นนอกไม่ถูกเนี่ย เราใช้วิธีเปิด Object Manager นะครับ พอหลังจากเรา จับ blend group ไว้นะครับ แล้วเรามาแตะตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนสีได้ง่ายขึ้น จากนั้นผมใช้วงกลมวงนอกครับ วงกลมวงนอกผมทำ step ขึ้นมา ผมจะ กด control ค้างไว้แล้วลากเข้า ส่วนที่ผมจะลงเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็นำลายออก แล้วผมก็ ลงสีใสไล่ คำสั่งใสนะครับ แล้วก็ดึงลง มันจะเป็นเหมือนลักษณะว่า เป็นแสงสะท้อน step อีกทีหนึ่ง เราอาจจะลงสีเทาเข้มขึ้นก็ได้ มันจะมองเป็นเห็นเป็นมิติใช่ไหม แค่นี้ครับก็เรียบร้อยนะครับส่วนเสริมเราก็วาดบนวงกลมเข้าไป แล้วก็ส่วนตาส่วนรายละเอียดที่เราต้องเพิ่มเข้าไปเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลย อย่างตัวหนังสือนี่ก็เป็นตัวหนังสือแบบลงลายขนาดใหญ่นะครับ แค่นั้นแล้วก็วางลงไป ขอบคุณครับ